วัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้แอดมินก็ต้องบอกเลยว่าสาวไทยทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเรา ในปีนี้กับภารกิจทีมชาติได้เสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยแล้วครับ หลังจบภารกิจสุดท้ายในนามทีมชาติก็คือรายการเอเชียนเกม และวันนี้เรามีชิงที่ 3 กับเวียดนามครับ แล้วก็เป็นสาวไทยที่ทำได้ทุกคนยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว สามารถคว้าเหรียญทองแดงปิดท้ายส่งท้ายการเล่นทีมชาติในปีนี้มาครองได้สำเร็จสุดยอดเลยครับทุกคน แอดมินก็ต้องขอขอบคุณทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราทุกคน รวมทั้งทีมงานทุกคนเลยครับ ที่ช่วยกันมาตลอดทั้งปี แก้เกม ปรับเกม ปรับจูนต่างๆ กันตลอดทั้งปี จนทำให้ทีมไทยของเราผ่านสำเร็จลุล่วงมาได้ด้วยดีครับ วันนี้สาวไทยของเราหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจทีมชาติ ได้เหรียญทองแดงเอเชียนเกม สาวๆของเราก็มีน้ำตาไหลร้องไห้กันเลยครับ ด้วยความดีใจปลื้มใจและอาจจะเศร้าๆหน่อยๆครับ เพราะว่าหลังจากนี้แต่ละคนก็ต้องแยกย้ายไปเล่นในลีกของตัวเองแล้ว แอดมินก็ต้องบอกเลยว่าก็ต้องขอปรบมือให้กับสาวไทยของเรารวมทั้งทีมงานทุกคนครับ ยอดเยี่ยมกันสุดๆแล้วมาถึงจุดนี้ได้คือที่สุดแล้วครับ หลังจากนี้ก็มารอชมรอเชียร์สาวไทยของเรากันต่อในลีกของแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีใต้สู้ๆครับสาวไทย เก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อปีหน้าในทีมชาติต่อครับ